สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะครับ เจอกันในสัปดาห์นี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม 2565 ครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 12 ของภาคเรียนที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งในแต่ละภาคเรียนเราก็จะเรียนอยู่ประมาณ 20 สัปดาห์ต่อภาคเรียนนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ผ่านมาแล้ว 3 หน่วยการเรียนรู้นะครับ ในสัปดาห์ต่อไปเราก็จะเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ ก่อนอื่นคุณครูขอทดสอบความรู้ก่อนเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ เป็นการประเมินความรู้ก่อนที่จะเรียนนะครับ เรียกว่าทดสอบก่อนเรียนนะครับ มีจำนวน 5 ข้อนะครับ คุณครูให้ข้อละ 2 คะแนนนะครับ รวมเป็น 10 คะแนนนะครับ มาดูคำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์ให้ถูกต้องนะครับ ฝั่งทางด้านขวามือนะครับ เป็นรูปภาพนะครับ และก็ทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นคำศัพท์นะครับคำศัพท์ที่กำหนดให้นะครับ เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะครับกับคำกริยานะครับคำแรกนะครับ อ่านว่า fishing นะครับ เป็นคำกริยาที่เติม ing นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง 5 ข้อนะครับคำแรกอ่านว่า fishing นะครับ fishing คำเดิมคือ fish นะครับ เติม ing ที่ท้ายคำนะครับ ออกเสียงว่า fishing นะครับ สะกดนะครับ F I S H I N G นะครับ อ่านว่า fishing คำที่สองอ่านว่า cooking cooking นะครับ คำเดิมคือ cook C O O K I N G นะครับ อ่านว่า cooking คำที่สาม playing tag นะครับ คำหน้าเป็นคำกริยาครับ playing คำที่อยู่ท้ายนะครับ อ่านว่า tag นะครับ เป็นคำนาม อ่านว่า playing tag playing tag สะกด P L A Y I N G อ่านว่า playing คำเดิมคือ play นะครับ เติม ing อ่านว่า playing playing tag คำที่สี่ swimming swimming นะครับ สะกด S W I M M I N G คำเดิมคือ swim นะครับ swim เติม ing แล้วก็เพิ่ม m มาอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่านว่า swimming swimming และคำสุดท้ายครับ reading reading R E A D I N G reading คำเดิมคือ read นะครับ คำเดิมคือ read เติม ing อ่านว่า reading นะครับ โอเคครับ ฝึกอ่านทีละคำนะครับ พร้อมกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งครับ คำที่ 1 fishing Fishing คำที่สอง cooking cooking คำที่สาม playing tag playing tag คำที่สี่ swimming swimming และคำที่ห้าครับ reading reading นะครับ โดยใบงานชิ้นนี้นะครับ นักเรียนทำได้จากโทรศัพท์นะครับ คุณครูจะส่ง ภาพหรือว่าใบงานชิ้นนี้นะครับ ลงในไลน์กลุ่ม แล้วก็นักเรียนทำได้จากโทรศัพท์นะครับ ใช้เครื่องมือนะครับ ตกแต่งรูปภาพนะครับโยงเส้นนะครับในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งเข้าในไลน์ส่วนตัวคุณครูนะครับ โอเคครับ ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ถ้านักเรียนมีความตั้งใจนะครับ โดยสามารถค้นคว้าหาความรู้คำศัพท์นะครับ เหล่านี้นะครับจาก อินเทอร์เน็ตนะครับ จาก Google หรือว่าจากพจนานุกรมภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ โอเคครับ เจอกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับ See you again next time. Bye.